แนะนำละครใหม่ของทางช่อง7ที่จะออนแอร์ในวันพุธและวันพฤหัสบดี เป็นละครโรแมนติกดราม่าที่ได้นักแสดงนำอย่างธันวาสุริยจักรและทับทิม อัญรินทร์ เรื่องย่อหลงกลิ่นจันทร์ร้อยตำรวจเอกว่านรักที่แสดงโดยทับทิม อัญรินทร์สารวัตรสืบสวนคนใหม่ประจำสถานีตำรวจภูธรดอนหินกาบ เธอต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าได้ตำแหน่งมาเพราะความสามารถหาใช่เชื้อความสวยของแม่หรือบารมีของพ่อที่เป็นนายตำรวจใหญ่ คดีแรกคือการตายของนายผาด เหยื่ออยู่ในสภาพเปลือย อวัยวะเพศถูกตัดขาด และมีดอกไม้จันทน์อยู่ในปากของศพ ชาวบ้านลือกันว่าการตายของผาดเหมือนกับสารวัตรนิติ สารวัตรที่รับผิดชอบคดีสิรินยาที่แสดงโดยริญญารัตน์หรือจันสาวสวยที่ถูกข่มขืนและฆ่าตายที่ป่าหลังวัด ว่านรักขอรับผิดชอบคดี โดยมีผู้ช่วยคือตรีชัยที่แสดงโดยชนะกัน ผู้หมวดหนุ่มโอปป้าที่เพิ่งย้ายมาได้ไม่นาน ปฏิบัติการนี้ของว่านรักถูกผู้กำกับพนาที่แสดงโดยจตุรงค์โกลิมาศขัดขวาง แต่ว่านรักไม่ยอมแพ้ เธอไปขอข้อมูลศพจากปัตภีที่แสดงโดยธันวาสุริยจักร หมอนิติเวชหนุ่มหล่อประจำโรงพยาบาล แต่ปัตภีกลับบอกว่าที่นี่ไม่เหมาะสมกับว่านรัก มาทางไหนให้ไปทางนั้น คนอย่างว่านรักมีหรือที่จะยอม ก็แค่หมอปากเก่ง ไม่มีทางที่จะทำให้เธอถอดใจได้ง่ายๆ ระหว่างทำคดีขโมยของวัด ว่านรักได้รู้ข้อมูลสำคัญจากการสอบปากคำเด็กวัยรุ่น เกี่ยวกับคืนที่สริญญาถูกฆ่าตาย ข้อมูลทั้งหมดชี้ชัดเจนว่ากลุ่มคนต่างด้าวที่สารวัตรนิติสรุปปิดคดีนั้นเป็นแพ้รับบาป ว่านรักขอรื้อคดีสริญญา แต่พนาค้านเธอหัวชนฝาจนทะเลาะกันอย่างรุนแรง ว่านรักกับตรีชัยสืบจนรู้ว่าพนากับสริญญาเคยมีความสัมพันธ์กัน หรือว่านี่จะเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่พนาไม่อยากให้เธอรื้อคดีสริญญากันแน่ สารวัตรนิติกับนายผาดอาจถูกฆ่าเพื่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจและจัดฉากให้เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ทุกอย่างกำลังเข้ารูปเข้ารอยเพื่อรอการคลี่คลาย แต่แล้วพนาก็ถูกยิงตาย ว่านรักทะเลาะกับทศภูมิที่แสดงโดยกนิน ปัทมนันท์แฟนหนุ่มเพราะมัวหมกมุ่นทำงานทำให้แฟนหนุ่มปันใจไปคบสาวอื่นถึงขั้นมั่นหมาย ว่านรักจึงเลือกตัดขาดคนรักและกลับมามุ่งเรื่องการทำงานเพียงอย่างเดียว ปัตภีรู้ว่าว่านรักเสียใจแต่ไม่รู้จะปลอบยังไงจึงกดดันให้ว่านรักเร่งสืบคดีสริญญาเพื่อลืมความเศร้า ดูเหมือนว่านรักจะไม่เข้าใจการทำคะแนนสไตล์ปฐพี ความไม่ชอบขี้หน้าจึงไม่เคยจางหาย แถมทำท่าจะเป็นศัตรูหัวใจ อย่างตำรวจแสนดีชื่อตรีชัยมาแข่งอีก แต่ปฐพีหารู้ไม่ว่าว่านรักไม่ได้รู้สึกโกรธหรือรำคาญปฐพีเหมือนตอนแรก แต่เธอกลับรู้สึกดีมากกว่า ว่านรักสืบต่อจนรู้ว่าสิรินยามีพ่อเลี้ยง แม่ของเธอแต่งงานใหม่กับพิพัฒน์ ตอนที่สิรินยาเริ่มโตเป็นสาว สิรินยากับแม่อาศัยอยู่กับพิพัฒน์ที่แสดงโดยเพ็ญเพชรเพ็ญกุลอย่างมีความสุข จนกระทั่งแม่ของเธอจากไปด้วยโรคร้าย เธอจึงย้ายออกไปใช้ชีวิตอยู่ลำพัง โดยไม่มีสาเหตุ ทุกคนคิดว่าเป็นเพราะเด็กสาวใจแตก แต่หารู้ไม่ว่าเธอมีความอึดอัดบางอย่างที่ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้อีกแล้ว ข้อมูลสำคัญอีกอย่างที่ว่านรักสืบพบก็คือ แหวนที่สิรินยารักหายไป แหวนวงนั้นเป็นแหวนคู่ที่สิรินยาซื้อให้พิพัฒน์ คนที่เป็นฆาตกรฆ่าสิรินยา น่าจะเป็นคนเอาแหวนไป และแล้วในเวลาต่อมา ว่านรักก็เจอว่าแหวนของสิรินยาถูกซุกซ่อนอยู่ในบ้านพักของหมอปฐพี ความรู้สึกดีที่ว่านรักมีให้ปฐพีกำลังทำให้เธอสับสน หมอนิติเวชที่ช่วยเธอไขปริศนาฆาตกรรมกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วทำไมสิรินยาต้องซื้อแหวนคู่ให้พิพัฒน์ ใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรฆ่าเธอ ติดตามและร่วมสืบคดีไปกับสารวัตรว่านรัก ร่วมรุ้นทุกเหตุการณ์ได้ในละครหลงกลิ่นจันทร์ เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 26 พฤษภาคมนี้ และรับชมได้ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD อย่าลืมกด 35
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน